ตัว เอ้ยเอ้ยม้วนม้วน
เด็กๆเตรียมตัวนะ
เออเออเก่งนะ นิดนึง
เด็กๆเล่นเกมนี้กับครูฟ้าไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรูปขอไข่ วอแหวน เลข1ไทย เลข2ไทย และเลข3ไทย ให้เด็กๆเขียนตัวพยัญชนะลงไปลงข้างล่าง เช่นแบบนี้ขอไข่ก็เขียนขอไข่
เล่นกับคุณครูแล้วอันนี้
ใช่ เด็กๆเคยเล่นไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมีลองดูซิว่าเด็กๆจำเขียนภาษาไทยได้ไหม อันนี้เป็นวอแหวน
ไม่ใช่ หนูลูก
เลข1แปลเป็นเลขอาราบิกแบบนี้นะคะ
ขึ้นไปเลย ขึ้น ให้ นี่หัวออก
อะไรตัว
โอเค พร้อมแล้วหรือยังคะ
ข้างล่าง
อืม
เรียกอะไรปิดใช่ไหม
นั่งลงก่อน
เนี่ย
พร้อมแล้วนะ
ไก่แล้ว
พี่จางนั่งลง
ขึ้นเลย
รถคันที่
ไปก่อน เยี่ยม
1
อ่ะ
มีกอไก่
เฮ้ย
มีงองู
ม้วนขึ้นออกมาทางนี้
เลข1ไทย
เออขึ้น
ไป
เลข 3ไทย
ไปเลย
เลข5ไทย เอาละ
ไม่ใช่ เออขึ้นไปไม่ใช่เขียนมอที่หัว
พี่
ไหนทำไมหนูเขียนไม่เป็นนะ
คุณ
ได้ได้แต่ว่าเขียน
คะ
แล้วต้องเขียนเรื่องอะไรเขียนลงไปตรงนี้
นาน เออ ขึ้นมา
ใจเย็นๆกันนะคะ
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวเรามาหาคน
ก่อน
ขึ้นอีก
เฉลยดีกว่า
ไหนเขาไป
มีคนเขียนเสร็จแล้วเหรอ ครูฟ้าเปิดเบาๆได้ไหม
งองิว
อันนี้ตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร
งองิว
เนี่ยตัวอะไร
โอเค คุณหญิงจะเฉลยแล้วนะ เสร็จแล้วหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วชูโอเคขึ้นมาแล้ว โอเค อุ้ยน้องทีเสร็จแล้ว
ให้เขียนเลขหนึ่งไทยเหรอหรือเลข
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวดูครูเขาก่อน
ใคร ตอนที่เฉลยใครถูกติ๊กถูกได้เลยนะคะ ในช่องข้างหลัง อ่ะกอไก่แล้ว งองู
เนี่ย
1 3 5
อ๋อเลขอาราบิกก่อนเลยเดี๋ยว
ใครถูกเหมือนกับครูหญิงบ้าง
อาราบิก
ใครถูกบ้างคะ
เลข
อุ้ยน้องทีถูกต้อง ว่าน้องไอติมถูก
อ่าเขียนถูกตรงนี้
เก่งมากเลย
เอ๊ะเอาเลยข้อนี้เลยข้อนี้เลยแซงคุณครูละ ตอนนี้
โอ้ยมีคนแซงคุณครูแล้วเหรอ งั้นครูหญิงไปข้อที่2แล้วนะ ไปรถคันที่2แล้วนะ รถคันที่1เด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ต่อมา รถคันที่2มีหอนกฮูก หอหีบ เลข7 เลข9 และเลข0อุ้ยครูหญิงบอกไปด้วยเนี่ยว่ามีตัวอะไรบ้าง เด็กๆเขียนได้กันไหมนะ จำได้หรือเปล่า โอ้โห มีคนเขียนเสร็จแล้วด้วย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ โอ้น้องฟอยโอเคแล้ว ครูหญิงเห็นแล้วนะคะ น้องฟอยโอเค มีใครโอเคอีก น้องระดาวเป็นอะไรลูก ใจเย็นๆนะคะ โอ้วันนี้เราพูดตั้งใจเขียนมากเลย แสดงว่าเขียนได้ โอเค มีคนโอเคกี่คนแล้วคะเนี่ยน้องสิงหาโอเคแล้ว น้องอาชีใจเย็นๆนะน้องอาชีน้องมิรินโอเคแล้ว วู้มีคนไปข้ออื่นแล้วเหรอ แสดงว่าทำได้ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผู้หญิงจะเฉลยแล้วนะผู้หญิงเฉลยเร็วไปไหมลูก ไหนดูซิ น้องเซนเสร็จหรือยังครับ อ๋อ น้องเซนเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> ผู้หญิงมองไม่ค่อยเห็น โอเค น้องชมพูเสร็จหรือยังลูก อ่ะเฉลย หอนกฮูก หอหีบ 7 9 0 ใครถูกตามนี้ติ๊กถูกได้เลยนะคะ
คุณครูคะอย่าเพิ่งไปนะคะเดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บนึงค่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะ แล้วตอนแรกหนูเขียนหรือยังลูก
ยังไม่เขียนนะคะ หนูยังไม่เขียน หนูยังเขียนไม่เป็น
โอเค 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 อ่ะ หัดเขียนตามรูปแบบที่คุณครูเฉลยได้นะคะ ใครที่ยังเขียนไม่ได้ไม่ต้องเครียดนะ ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวรอครูหญิงเฉลยแล้วเขียนตามครูหญิงก็ได้ไม่เป็นไรลูก
ไปได้เลยค่ะ หนูทำเสร็จแล้ว
<laughs> แล้วคนอื่นเสร็จแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวครูหญิงจะได้ไปทีเดียว โอเค งั้นครูหญิงไปรถคันที่3แล้วนะ รถคันที่3มีรอเรือ บอใบไม้ 2 4 6 เอาล่ะ ดูซิใครเสร็จแล้วบ้าง ใครเขียนไม่ได้ไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวครูหญิงเฉลยค่อยเขียนตามครูหญิงก็ได้นะลูก โอ้โหน้องสตางค์เร็วมาก น้องปุณสีเร็วมาก โชว์แล้วโอเคเรียบร้อย ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมเลยนะคะ น้องมิลินก็เรียบร้อยแล้ว โอ้น้องสิงหาตั้งใจเขียนมากเลย ยอดเยี่ยมเลย น้องเซนก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ อ๋อ น้องไอติมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะครูหญิง
เยียบไหนน้องเฮเซลเสร็จแล้วด้วย ยอดเยี่ยมเลยอ่ะงั้นผู้หญิงเฉลยแล้วนะ มีใครไม่เสร็จอีกไหม ไปแล้วนะอ่ะรอเรือ
เสร็จแล้วครับ
บอใบไม้2 4 6มีใครเขียนถูกบ้างคะ ได้กี่ดาวกันแล้วเอ่ย ติ๊กถูกตรวจตามครูหญิงเฉลยได้เลยนะ น้องนาดาว น้องนาดาวเขียนได้ อ้าว <laughs> น้องนาดาวชูโอเค <laughs> งั้นเดี๋ยวผู้หญิงไปข้อต่อไปแล้วนะคะ เด็กๆโอเคแล้วนะข้อนี้ตามทันนะคะ ผู้หญิงจะไปรถคันที่4รถคันที่4มีตัวแรกปอปลา
คุณครูครับหนูทำเสร็จแล้วครับ
สอเสือ
เสร็จแล้วคุณครูค่ะ
โอ้
หนูเสร็จแล้วค่ะหนูเสร็จตั้งแต่ครูอยู่ข้อที่3เลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
งั้นใครเขียนเสร็จแล้ว
เสร็จ
รอตรวจตอนที่ผู้หญิงเฉลยนะคะ
ตั้งแต่ ครูอยู่ข้อที่ 1 แล้วนะคะ
เดี๋ยวผู้หญิงถาม โอ้โห เด็กห้องนี้ทำไมยอดเยี่ยมอะไรขนาดนี้กันคะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆด้วย โอเคไหม เดี๋ยวเรารอตรวจเช็คไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ ดูซิว่าเราจะได้เสร็จเร็วจะได้กี่คะแนนหรือถูกหมดเลย เสร็จแล้วหรือยังเอ่ย ข้อนี้ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะเด็กๆเก่งมากเลยจำได้ด้วย โอเคน้องทาราโอเคแล้วผู้หญิงเฉลยเลยนะคะ อ่ะปอปลาสอเสือ8 5 7ถูกต้องตามที่ผู้หญิงเฉลยไหมคะ ถูกต้องไหมเอ่ย โอ้โอ้โอ้มีคนจานผู้หญิงไปรถคันที่5แล้วนะ มีหลายคนเสร็จแล้ว โอ้โห เก่งมากเลย รถคันที่5มีมอม้ายอยักษ์2 6 4แต่เขียนออกมาเป็นยังไงอะคะ ไหนลองดูซิ
เสร็จแล้วครับ
น้องทีเลขที่10เสร็จแล้ว มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
หนูเขียน NO แล้วค่ะ O
น้องทาราเลขที่13เสร็จเรียบร้อยชูโอเค บางคนโชว์ใบงานจะหมดแล้ว เสร็จกันเยอะแล้ว
ชื่ออะไรคะ
โอเค
แคควีน
มาตรวจกันนะคะ ว่าถูกต้องไหม มอม้า ยอยักษ์2 6 4ถูกต้องตามนี้ไหมคะ
ทำเสร็จแล้วค่ะคุณครูหญิง
น้องนานา น้องนานาได้ถูกต้องทั้ง5ข้อไหมเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะมาม่าโอเค
ครูเป็นเลย
น้องนานา น้องนานา โอ้ น้องนานาติ๊กถูกตามที่ครูหญิงเฉลยเลยนะ นี่มีคนติ๊กถูกแล้ว เดี๋ยวครูหญิงไปที่ก่อน
ครูเห็นด้วย
นี่ของน้องไอติมติ๊กถูกข้างหลังครบทุกข้อเลยได้ครบทุกข้อเลยเก่งมากๆเลยค่ะ
เขียนเองทุกข้อเลยค่ะ
น้องนานาเขียนเองทุกข้อเลยยอดเยี่ยมเลยเก่งมากๆเลย เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรวจช่วยเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราจะเรียนสระตัวใหม่ เด็กๆรู้ไหมว่าสระตัวนี้เรียกว่าสระอะไร ใครรู้บ้างคะ
ยากหรือเปล่าวะ
อุ้ย มีคนรู้แล้วว่าตัวนี้คือสระอะไร อันนี้สระอะไรนะคะ
สระ
สระอะ สระอะออกเสียงว่าอย่างไรคะ อะอะอะแล้วรู้หรือเปล่าว่าสระอะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อะไร
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ข้างหน้ามั่วสระอาอยู่ข้างหลัง
หลังคะ
โอ้ย มีคนบอกอยู่ข้างหน้า
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
เออ
ข้างหลังครับผู้หญิ
โอเค เดี๋ยวเรา
ง
อะไรคะ
เฮ้ยน้ำเก่าเว้ยเฮ้ยไอ้ยังมันมาก่อน
เปิดไหมเปิดไหมทำไม
เดี๋ยวเราลองมาดูกัน มาลองฟังเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆได้ยินเสียงเพลงไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
โอเคได้ยินนะ
สระอะออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียง อะอะ สระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ ฟังแล้วนับดูนะ มีสระอะ กี่คำ จะปะมะระละนะ
อุ๊ยเมื่อกี้มันมีกี่คำคะ เขาบอกว่าให้นับมันเร็วไปอ่ะเด็กๆช่วยครูหญิงนับหน่อยว่าสระอะในรูปนี้มีทั้งหมดกี่คำ เดี๋ยวครูหญิงถาม
6 คำค่ะ 5 คำครับ
อุ้ยอุ้ย เร็วมากเดี๋ยวครูหญิงขอถาม
6
น้อง ปุณน้องปุณเลขที่14มันมีกี่คำลูก
ไม่
น้องปุณเลขที่14มีกี่คำคะ
6
1 2 3 4 5 6 เก่งมากเลยมีสระอะทั้งหมด6คำ
6 ครับ
นะเออะมะเทิง
และอันนี้ล่ะคะ เอ๊ะเด็กๆดูดีๆนะดูดีๆนะ มีสระอะ กี่คำเอ่ย น้องไอติมน้องไอติมอันนี้มีสระอะกี่คำคะ
3ค่ะ
อ๋อ มีตัวสระอะ3คำ3ตัวแต่มันมีตัวหนึ่งที่มันไปรวมกับสระเอไม่เป็นไรเราจะนับสระอะเก่งมากเลยค่ะมีทั้งหมด3ตัวสระอะยอดเยี่ยม
ทำไม ทะเลแมงกระพรุนไฟ กะทิอยู่ในกระทะน่ากิน รอประเดี๋ยวนะจะไปสระผม ที่พงกลมกลมก็มีสะดือ ต้นสะเดาสายไว้ใบกระพือสละนั่นคือ ชื่อผลไม้ไทย สระอะออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียง อะอะ สระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ มองไปรอบตัวนะ มีสระอะ เยอะเลย
เขาบอกว่าสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะแล้วเด็กๆรู้ไหมว่าสระอะเสียงสั้นหรือเสียงยาวครั้งที่แล้วเราเรียนสระไปเสียงยาวทุกตัวเลย
เสียงสั้นครับเสียงสั้น
อ๋อทำไมเด็กๆถึงคิดว่าเป็นเสียงสั้นคะ
เสียงสั้นค่ะเสียงสั้น
เพราะว่าเราออกเสียงอะ
อะ
อะเราลากเสียงไปยาวๆได้ไหมลูก เราลากไปเสียงไป
อะ
มันจะออกเป็นเสียงอาไปถ้าเราลากเสียงยาวๆใช่ไหมดังนั้นมันก็เลยออกเสียงเป็นเสียงสั้นๆว่าอะ สระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะมีสองตัวอะเราลองมาดูกันนะคะ ถ้าสระอะไปอยู่กับคุณปอปาล่ะ คุณปอปา สระอะก็จะมาอยู่ข้างหลังคุณปอปาแบบนี้
ออะ
เวลาที่เราอ่านเราจะอ่านว่า ปออะปะ
ปะ ปออะปะ
เก่งมากอ่านตามครูหญิงยอดเยี่ยมเลยแล้วถ้าสระอะไปหาคุณตอเต่าล่ะคะ
ปอ โตอะ จะ ปะ
อ่า ปอ อะอะอุ้ยเด็กๆเก่งมากมากยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ตอ
ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
เสือค่ะ
คุณเสือ
สอ อะ สะ
โอ้น้องมิรินยอดเยี่ยมมากเลยรวมกันเป็นสอ อะสะ อีกหนึ่งรอบค่ะสออะสะ
พูดสิสออะไร
สอ อะสะ
อย่าอุ๊ยเด็กๆเห็นหน้าคุณตัวนี้ไหมเขาตัวอะไรอะคะ
เห็ น
เห็นไหมที่แอบอยู่หลังต้นไม้อะเขาคือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย
กระต่าย
คุณกระต่ายคุณกระต่าย
กระต่ายค่ะ
ออกคุณกระต่ายออกเสียงตัวแรกคือตัวอะไรเอ่ยกอไก่ใช่ไหมกระต่ายกอไก่
กะ กอไก่
ดังนั้น
กอไก่
คุณกระต่ายเป็นเพื่อนคุณกับคุณกอไก่มาแทนคุณกอไก่ก็จะเป็นกอ
หนึ่ง กออะ
อะไรคะกออะ
กะต่าย
อะ เก่งมากมากกออะอะ
ห้องสิ
อุ๊ยแล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย
จิงโจ้ค่ะจิงโจ้
จิงโจ้
จิงโจ้
จิงโจ้ออกเสียงจอจาน
จิงโจ้ค่ะ จออะจะ
จอจาน
อะจะชออะ
อุ้ย ยอดเยี่ยมเลย
จะ
จออะจะ
จะ ค่ะ
อุ้ย ยอดเยี่ยมออกเสียงชัดเจนจออะจะน้องปูนน้องปูนน้องปูนอ่านหรือยังน้องปูนเลขที่14อุ๊ยอันนี้คืออะไรคะ
ดอ
ดอเด็กดอเด็กมาเจอกับสระอะ
ดออะ ดออะ
เราจะอ่านว่า
ดะ โดอาดะ
อุ๊ยเก่งมากๆเลยดออะดะ
พูดมีค่าด้วย
ยอดเลย
โดอาดะ
นะคะ ค่ะ
ไม่ด
โดอาดะ
ค่ะดูนะคะ
ออาดะดออะดะ
ค่ะ
อ่าดออาดาค่ะ
เสียงจะ สั้นๆดออะดะ
โดอาดะ โด
เก่งมากเลยค่ะอุ๊ย
อาดะ
อันนี้คุณรถ
ตรงนี้ต้องเวลาด้วย
คุณรถ
รถ รถค่ะ
กับสระอะรถรถเป็นรอเรือ
รถค่ะพอดียาหนูพูด
รออะละ
เก่ง รถ
เด็กๆค่ะ มันจะมีเสียงที่เป็นเสียงสูงกับเสียงต่ำพอมาเจอคุณรอเรือคุณรอรถจะเป็นรออะระ
รอ อะ ละ ละ แหละ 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 รอ
เก่งมาก
อะ ละ
ละ
รออะ
ๆรอ อะ
รอ
ละ
ระ
ละ
อายุที่ 8แล้วรอ
อะระเสียงเขาจะสูง
ละ
มากๆเลย
ละ
เก่งมากๆ
รอ
อย่าแลบลิ้นอย่าแลบลิ้น
อีกหนึ่งรอบค่ะรออะระ
รออะละ
รออะ
รออะละ
พัฒนายอดเยี่ยมเลย
รอ
เดี๋ยวเราจะไปตัวที่ออกเสียงสูงๆกันแล้วนะ
รอ ละ รออะละ รออะละ
อุ๊ย อันนี้คุณคอควาย
คออะคอ อะคออะ
คออะคออะ
คิดว่า
คออะคะ คอ
คออะ
อะ คะ คอ
มีค่าด้วย
อะ
คอ
คอ
ตัวเอง
ควายกับ
อะ
อ่านนะ
สระอะคออะ
ค่ะ โอเค
แต่ถ้าเป็นคุณขอไข่จะเป็นขออะฉะนะคะคออะคะ
คอ คออะคะ
ยอดเยี่ยมเลย ต่อมาอันนี้คุณอะไรคะ
รออะละรอ
รอลิงกับสระอะเราจะเป็น
ละ ใช่ไหม
รออะ
อะ
ละ
ละ
เก่งมากๆเด็กค่ะ
รอ
คุณลอลิงกับคุณรอเรือออกเสียงเหมือนกันไหม
อะ ละ
ถ้าเป็นรอเรือเราจะกระดกลิ้นใช่ไหมลูกเป็นรอดังนั้นเขาจะออกเสียงแตกต่างกันนะคะอุ๊ยอันนี้คือใครคะ
อะ ละ นออะ
คุณนอหนู
รออะ
คุณนอหนู
นะ
อะไรนะคะ
นอ อะนะ
นออะนะ
นออะนะ
เก่งมาก
นออะนะใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ตัวอะไร
นาหนู
นออ่านนะใช่อันนี้ตัวอะไร
เอ่ย
มอมามออะมะ
นะอะนะ
อุ้ย เก่งมากๆค่ะมออะมะ
นะอะนะคะ
เราพูดตาม
อันนี้ตัวอะไร
และอันนี้นะคะ
เพื่อน ชออะ
คุณชอช้าง
อะ เราพูดตามเพื่อนใช่ไหม
อุ๊ย
ชัวอะชะ
พูดตามเพื่อนโดยจากเรา
เก่งมากๆชออะชะ
ฮะ เมื่อกี้เราพูดตาม
ชออะชะ
ทำไมไม่พูดตามเพื่อนอ่ะ
เพื่อน
เสียงเขาจะสูง
นี่
อ่ะทีนี้ทบทวนครูหญิงขอถาม
ในใจพูดตามเพื่อน
น้องปุณเลขที่ 14น้องปุณ
อันนี้อะไร
ปออะตะ
อุ๊ยน้องปุณน้องปุณ
ปออะ
กออะกะยอดเยี่ยมเลยเสียงเขาอันนี้เสียงต่ำและเสียงจะไม่สูงและเป็นคุณกออะกะน้องปุณเก่งมากๆเลยตัวต่อมา
ปออะ
ตัวอะไรนะ อ่ะน้องเซนน้องเซนครูหญิงขอถามน้องเซน อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
ปลาปลา
ปอปลากับสระอะเราจะอ่านว่าอะไรคะ
ปออาปะ
ปออุ้ยเสียงเขาจะไม่สูงเสียงเขาจะต่ำๆหน่อยปออะปะ
ปออะปะ
ใครพูดตอบ เก่งมากๆครับปออะปะยอดเยี่ยมเลย คำต่อมาอีกคนหนึ่งละกัน อีกคนหนึ่งคุยขอถามน้องสิงหา
เอาออกเสียง
ตัวอะไรคะ
ตออะปะ
เก่งมากๆปออะปะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยวันนี้เราเรียนสระอะไรไปใครจำได้บ้างคะเมื่อกี้นี้สระอะไรเอ่ย
สระอะครับ
สระอะ
สระอะ
สระอะออกเสียงว่า
ครับ อะ
ใครจำได้บ้าง สระอะออกเสียงว่าอะเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
อะ เสียงสั้นค่ะสั้นครับ
เสียงสั้นอยู่ตรงไหนของตัวพยัญชนะข้างหน้าข้างหลังข้างบนหรือข้างล่างคะ
ข้างหลังค่ะ ข้างบนกับข้างล่าง
ข้าง หลังเก่ง
บนก็
ถ้าข้างบนเขาจะแปลงร่างใช่ไหมเป็นไม้หันอากาศแต่ตอนนี้เป็นสระอะจะอยู่ข้างหลังเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว เด็กๆเลิกไปทานอาหาร ตอนกลางวันนอนด้วยนะคะพักสายตาตัวเองด้วยนะลูกเรียนมาครึ่งวันแล้วปวดตาแทนเลย
บายบายค่ะ
<laughs>
บายบาย
ขอบคุณค่ะเด็กๆทุกคน
บายบายค่ะ คุณครูค่ะลูกขอบคุณค่ะ บายบาย